សួស្តី ខ្ញុំឈ្មោះพรชัยพันธ์วิเศษสวัสดีครับผมพรชัยพันธ์วิเศษครับ
ជំរាបសួរខ្ញុំឈ្មោះធรัชชัยปทุมสวัสดีครับผมชื่อธรัชชัยปทุมครับ
สำหรับในตอนนี้นะครับ เราก็จะ นำทุกๆท่านเนี่ยมารู้จักกับ คำที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชานะครับที่จริงสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชานะมีเยอะแยะเลยเดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติก่อนนะครับ
ครับ
อย่างคำว่าภูเขาล่ะครับ
ภูเขานี่เขาเรียกว่าพนมครับ
พนม
ครับพนมนี่คือภูเขาครับนะฮะ
พนม อย่างเมืองหลวงเขาก็ชื่อพนมเปญนี่ก็คือแปลว่าภูเขา
ใช่ครับภูเขาของเยเพนอ่า
อ๋อ ภูเขาของยายเพชร
ครับ
คำว่าน้ำตก
น้ำตกนี่เขาเรียกว่าตามตัวเลยครับตึกทะเลีย
ตึกทะเลีย
ตึกแปลว่าน้ำทะเลียแปลว่าตกครับเรียกตึกทะเลียเลยครับครับผม
อ๋อตึกแปลว่าน้ำทะเลียแปลว่าตก
ใช่ครับผม
ตึกทะเลียก็คือน้ำตก
ใช่ครับผม
แล้วแม่น้ำล่ะ
แม่น้ำนี่เขาเรียกว่าตนเลครับ
ตนเล
อ่าใช่ครับก็คือที่กัมพูชาจะมีอยู่แม่น้ำหนึ่งคือตนเลสาบ
ตนเลสาบ
ครับเขาบอกว่าเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่แต่จริงๆแล้วคำว่าตนเลเนี่ยแปลว่าแม่น้ำครับผมใช่ครับ
ครับ แล้วแม่น้ำโขงนี่เราจะเรียกว่า
แม่น้ำโขงเนี่ยเห็นว่าโดยปกติคนกัมพูชาจะเรียกว่าแม่โขงเลยนะฮะ
แม่โขง
ใช่ครับก็ตนเลโขงนี่ก็ไม่ค่อยได้ยินครับผมสามารถเรียกว่าแม่โขงแม่โขงแม่โขงเลย
อ๋อบางคำก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแม่น้ำทั่วไปเราก็เรียกว่าโตเล
ใช่ครับผม ตนเลครับครับ
นะครับ
แต่ถ้าเป็นทะเลนี่เรียกสมุทร
ถ้าเป็นทะเลเรียกสมุทร
ใช่ครับสมุทรครับ
อ๋อเหมือนคำว่าสมุทร
ใช่ครับผม
ในภาษาไทยเลย
ใช่ครับผม
อันนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับสถานที่ธรรมชาติถัดไปนะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่เกี่ยวกับโบราณสถาน
ครับ
นะครับอย่างคำว่าโบราณสถานภาษากัมพูชา
โบราณสถานกัมพูชาเขาเรียกว่าโบราณวัตถุวิทยา
โบราณวัตถุวิทยา
ครับส่วนใหญ่คำว่าวิทยาบางคนก็ไม่ค่อยพูดเขาเรียกว่าโบราณวัตถุหรือว่าโบราณสถานเหมือนกันเลยครับใช้ได้เหมือนกันใช่ครับ
อ๋อ เขาเข้าใจเหมือนที่เราพูด
เข้าใจเหมือนกันครับอืม
โบราณสถานก็คือโบราณวัตถุวิทยา
ครับ ครับ
หรือจะเรียกคำว่าโบราณสถานเขาก็เข้าใจ
ใช่ใช่ครับ
นะครับ จริงพอพูดถึงโบราณสถานเนี่ย สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกของเขาเนี่ยก็คือนครวัดนครธม
ใช่ครับแน่นอนครับที่นี่เขาเรียกว่าองโกวัดองโกธม
นะครับ องโกวัดองโกธม
ใช่ครับคือปราสาทนครวัดปราสาทนครธม ใช่ครับที่นี่ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใช่ไหมฮะ
ครับ
สมัยก่อนตั้งแต่หน้านานมาแล้วเขาบอกว่าเคยได้ฉายาเป็นไข่มุกแห่งเอเชียนะครับที่เนี่ยครับผมไม่ธรรมดาฮะ
โอ้ซึ่งปัจจุบันมีนักท่องเที่ยวไปเยอะเลย
เยอะมากครับแล้วก็ค่าเข้าแพงด้วยครับนะฮะแต่ก็น่าไปเที่ยวครับน่าไปเที่ยวครับครั้งหนึ่งชีวิตครับนะฮะ
แล้วบางทีคนไทยเนี่ยเขาจะออกเสียงว่าอังกอร์วัดอังกอร์ธมมันได้ไหมครับ
ระหว่างมันจะมีเขาเรียกว่าอองโก แต่ถ้าคนไทยไปออกเสียงครับว่าองกอเนี่ยองกอเนี่ยมันจะแปลอีกอย่างว่าแปลว่าข้าวสาร
อ๋อ
ข้าวสารครับนะคนจะมักจะพูดผิดว่าระหว่างอังกอร์กับองโกครับผม
อืม
องโกวัดบางทีบางคนบอกว่าอังกอร์อังกอร์ที่แปลว่าข้าวสารนะครับนะฮะ
อ๋อถ้าจะเรียกให้ถูกเราก็เรียกว่าองโกวัด
ใช่องโกวัดองโกธมครับนะฮะ
องโกธม อ๋อ แล้วสถานที่วัดล่ะ
วัดนะครับก็วัดเขาเรียกว่าวัดครับวัดนี่คือวัดเลยครับ
วัด โอ้ขายกันมากอีกแล้ว
นะครับ ใช่ครับผม
วัดก็คือวัด
วัดใช่ครับเหมือนไทยเลย
นะครับ โบราณสถานนะครับที่เป็นปราสาทคำว่าปราสาทล่ะครับ
ครับ ปราสาทนี่เขาก็ใช้ปราสาทเหมือนกันครับนะฮะ
อ๋อปราสาทเหมือนกันเลย
ใช่เราจะใช้คำว่าปราสาทเหมือนกันก็ได้
ง่ายๆอืม
ง่ายๆเลยครับคำนี้เข้าใจครับเช่นว่าปราสาทบรรทายศรีใช่ไหม
ปราสาทบรรทายศรี
แล้วมีที่ไหนอีกครับ
ปราสาท
ปราสาทตาพรหม
ตาพรม
นะครับ
อันนี้คนไทยรู้จักดี
ครับแล้วก็ใกล้ๆใกล้ๆตรงชายแดนนะครับตรงชายแดนสระแก้วของเราเนี่ยทางตาพระยาไปเนี่ยก็เรียกว่าบันเตียชมา
ครับ บันเตชมา
ปราสาทบันเตียชมาบันเตียเนี่ยแปลว่าค่าย ชมาเนี่ยแปลว่าเล็กแต่เคยมีคนแบบว่าทำให้คนกัมพูชาว่ามาเยอะครับเขาเอารูปปั้นแมวอะไปวางที่ปราสาท ชมานี่เรียกได้สองอย่างครับชมาที่แปลว่าออกเสียงชมาอีกอย่างหนึ่งแปลว่าเล็กอีกอย่างหนึ่งแปลว่าแมว
ครับ ครับ
คนก็เลยไม่เข้าใจว่านึกว่าชื่อปราสาทแมวก็เลยเอารูปปั้นแมวไปไว้คนกัมพูชาก็เลยว่าเอามาไว้ทำไมจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นค่าย
อืม
บันเตียนคือค่ายครับนะฮะค่ายที่แบบอยู่หน้าด่านไว้รบป้องกันเนี่ยคือค่ายเล็ก
อืม ครับ ครับ
ครับปราสาทค่ายเล็กไม่ใช่ว่าปราสาทแมวครับนะฮะคนเข้าใจผิดเอารูปปั้นแมวไปวางไว้
อื ม อื
นะฮะ
ม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่โดดเด่นไม่แพ้กันในเมืองหลวงของเขาเนี่ยมีพระราชวัง
พระราชวังนี่จะเรียกว่าเปรียเรียดชเวียง
เปียเรียชเวียง
ครับนี่ที่นี่ก็คือเปรียเรียดชเวียงจตุรมุข
จตุรมุข
สิริมงคล
สิริมงคล
ครับผมก็คือชื่อว่าพระราชวังจตุรมุขสิริมงคลใช่ไหมครับ
อืม
จตุรมุข
ภาษาไทยเต็มๆก็คือพระบรมมหาราชวังจตุรมุขสิริมงคล
ครับ ครับก็คือจตุรมุขก็คือสีหน้าใช่ไหมครับเหมือนเป็นพระพรหมสีหน้าครับนะฮะที่นี่ครับ
ครับ อืม ถัดมานะครับถ้าเป็น คำว่าอนุสาวรีย์ล่ะครับ
อนุสาวรีย์นี่จะเรียกว่าวิเมียน
วิเมียน
ครับวิเมียนนะครับถ้าแปลถอดตัวมาเป็นไทยอ่านว่าวิมานนะฮะ
อ๋อวิเมียนวิมานอ๋ออันนี้คืออนุสาวรีย์
<laughs> ครับผม ครับผม
แล้วสถานที่ที่เราต้องไป อีกที่หนึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์
ครับ พิพันธ์นี่เขาเรียกว่าสารมนตรีครับ
สารมนตรี
สารมนตรีครับนะฮะ
สารมนตรี
อืม
ทีนี้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ท่องเที่ยวนี่มีมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราลองแต่งประโยคง่ายๆฉันจะไปพระราชวัง
ครับ ฉันจะไปพระราชวังก็คือขยม หนึ่งโตเปียเรียดเฉวียง
ขยม
ขยมหนึ่ง
หนึ่ง
แปลว่าจะ โตไป
โตไป
เปียเรียดเฉวียง
เปียเลียดเฉวียง
ครับคือฉันจะไปพระราชวังครับผม
อ๋อ อีกสักประโยคนะครับนครวัดนครธมไกลไหม
นครวัดนครธมนี่อยู่ที่เสียมเรียบครับนะฮะนครวัดนี่อยู่ที่เสียมเรียบเราถ้าเราออกจากชายแดนนะฮะปอยเปตเนาะจากอรัญญประเทศตรงไปปุ๊บมันจะมีทางแยกทางหนึ่งจะแยกไปพระตะบองจะไปพนมเปญครับแต่เราไม่แยกเราตรงไปเลยครับจะไปจังหวัดเสียมเรียบครับผมนะฮะนี่ก็น่าไปเที่ยวครับไม่ไกลจากจังหวัดสระแก้วครับนะฮะ
ครับ อืม
ไม่ไกลมาก
แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ชาวไทยเนี่ยค่อนข้างจะ ดูเป็นที่รู้จักนะครับแล้วก็เคยเห็นในคลิปมามั่งเนี่ย ที่เขาเรียกกันว่า Bamboo Train นี่มันคืออะไรครับ
อ๋อ Bamboo Train เนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดพระตะบองครับก็คือมันจะมีเหมือนเป็นรางรถไฟสถานีรถไฟแล้วเป็นรางรถไฟยาวๆไปใช่ไหมฮะเขาจะเอาไม้ไผ่มาทำเหมือนแคร่
อืม
นั่งอะครับแล้วก็เอาเป็นล้อรถไฟที่วิ่งบนรางได้ครับแล้วก็นั่งแล้วก็จะมีรถลากไปแล้วก็นั่งเรียงคิวไปเรื่อยต่อกันยาวๆยาวๆครับผมก็คือนั่งไปแค่นั้นครับนั่งไปเที่ยวครับคือนั่งไปตามรางมีรถลากไปก็นั่งเป็นแถวๆเป็นขบวนไป
ครับ อ๋อ
ครับเรียกว่า Bamboo Train นี่ชาวต่างชาติฝรั่งชอบมากครับผมนะฮะ
อ๋อคือเอาไม้ไผ่มาทำเป็นรถที่สามารถวิ่งไปได้บนรางรถไฟ
ครับผม ใช่ครับแล้วก็ต่อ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 กันครับนะฮะเป็นข้บวนครับผม
โอ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นจะเรียกว่าเป็น unseen ของประเทศกัมพูชาเลยก็ว่าได้นะครับที่เราควรจะไปลองขึ้นสักครั้งหนึ่งนะครับโอ้วันนี้ได้สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยครับเป็นไงบ้างครับอาจารย์บีท
ครับผม ครับ ครับผม ครับก็ภาษากัมพูชาง่ายนิดเดียวครับ
ออกุลเจริญเลียเซินเฮย
อากุลเจริญจุมเรียบเลีย